สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำ manga โซโจค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าสนุกมากๆ ก็คือเรื่อง นี้เลยค่ะ รู้สึกเหมือนชื่อไทยอ่ะก็จะเขียนว่านางร้ายไปใช้ชีวิต หน้าร้อนหรือว่าปิดเทอมในคุกนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่สนุกก็คือนายก็เป็นนางร้ายที่ถูกคู่หมั้นของตัวเองอ่ะใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ นายเอกก็ไม่ยอมรับ พอไม่ยอมรับใช่ไหมคู่หมั้นทำอะไรไม่ได้ก็เลย เอานายเอกไปขังในคุก แต่ก็คือไปขังในคุก แต่นายเอกก็รู้แผนการอยู่แล้วนายเอกก็เลยเหมือนวางแผนเอาไว้ก่อนน่ะ ก็คือเอาของทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้ชีวิต ให้สะดวกสบายที่สุดไปไว้ในคุกให้หมดเลย ซึ่งนายเอกก็ถูกเอาไปขังในคุก พอขังในคุกเสร็จใช่ไหมคะ ในห้องขังเสร็จอ่ะ พวกเขาก็บอกว่าถ้าหากว่านายเอกสำนึกผิดหรือว่ายอมรับผิดเมื่อไหร่อ่ะจะถูกปล่อยตัวออกมา ซึ่งนายเอกของเราก็เอาโซ่มาแล้วก็ล็อกตัวเองเอาไว้ในห้องขัง พวกเขาก็ตกใจว่านายเอก ขังตัวเองเอาไว้ทำไม นายเอกก็บอกว่านายเอกจะรู้ได้ไงว่าในคุกไม่มีใครจะคิดทำร้ายนายเอกนายเอกก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยการที่ขังตัวเองเอาไว้ในห้องขังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกนะคะ เพราะว่านายเอกของเราอ่ะเป็นคนที่เรียกว่าฉลาดฉลาดมากๆของเรื่องเลยค่ะ เป็นเรื่องที่สนุกดี เพราะว่าคู่หมั้นของนางเอกอ่ะ เหมือนเรียกว่า ปัญญาอ่อนละกันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องนึงที่สนุกค่ะ อยากให้ไปติดตามดูนะคะ ซึ่งตอนนี้ออกถึงตอนที่3เอง ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ออกต่อนะคะ ถ้าไม่มีใครเคยดูหรือว่ารู้อ่ะช่วยมาบอกกันด้วยนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องที่2เลยค่ะ เรื่องที่2เนี่ยเรียกว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกนะคะ เพราะว่านางเอกของเราอ่ะเป็นนางร้ายที่จำ ระลึกชาติได้ละกัน ซึ่งมันแปลกตรงที่เรื่องนี้พระเอกเป็นคนที่แม่งโคตรฉลาดของฉลาดเลย รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแบบว่า เรียกว่าฉลาดมากๆ ซึ่งนางเอกของเราอ่ะตอนเด็กๆก็อ้วนนะคะ แล้วก็ มาเจอกับพระเอกอ่ะ แบบว่าเป็นนางเอกที่เปิ่นๆหน่อยก็แล้วกัน ซึ่งก็คือไปบอกเลยว่าตัวเองอ่ะเป็นนางร้ายนะ ซึ่งพระเอกของเราก็จากที่เหมือนกันมันน่าเบื่อ ก็เริ่มสนใจนางเอกขึ้น นางเอกก็บอกว่านางเอกเป็นนางร้ายนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะนางเอกจะไม่เปลี่ยนบทนางเอกจะทำเหมือนเดิม จะเป็นนางร้ายที่ คู่ควรเพื่อที่ความรัก เพื่อที่เหมือนกันจะทำให้ความรักของพระเอกกับนางเอกในเรื่องไปกันได้ด้วยอย่างสวยงาม ก็คือจะเป็นนางร้ายให้ได้ ซึ่งก็คือเป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกเพราะว่าปกติอะเรื่องอื่นอะนายจะถ้าได้เป็นนางร้ายก็คือไม่อยากจะเป็น แต่เรื่องนี้ก็คืออยากเป็นแล้วก็จะช่วยพระเอกด้วย ซึ่งเป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกนะคะ แล้วก็แปลกดี มาต่อกันเรื่องที่3ค่ะ เรื่องที่3เนี่ยจะเป็นนางเอกก็เป็นนางร้ายนะคะ แต่ เรื่องนี้รู้สึกเหมือนเป็นนางร้ายที่ เหมือนไม่ได้ทำอะไรร้ายๆเลย แต่มันก็ตามพล็อตเรื่องแหละ ที่คู่หมั้นของตัวเองจะหย่ากับนางเอก ซึ่งเป็นอีกเรื่องที่รู้สึกว่าถูกหย่าเนี่ยถูกหย่านะคะ แต่ว่าเจ้าชายจากอาณาจักรอื่นน่ะ มาขอแต่งงานในวันนั้นเลย ซึ่งก็คือเป็นเรื่องนึงที่รู้สึกว่า โอ้โห ทำไมพระเอกของเราถึงได้ ฉลาดมากๆ ซึ่งพระเอกของเราก็ชอบนางเอกตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว เป็นปิด เรียกว่าจบการพิธีจบการศึกษาแล้วก็จะแยกย้ายกัน ซึ่งพระเอกคิดว่าถ้าว่าพระเอกอะ ไม่มาขอไหนแต่งงานในไองานอ่านจบการศึกษาอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลย ซึ่งพอในถูก คู่หมั้นปฏิเสธใช่ไหมถูกถอนหมั้นพระเอกของเราก็เลย ไปขอในแต่งงานเลย ซึ่งเป็นเรื่องนึงที่สนุก ซึ่งก็คือเรียกว่าพระเอกก็คลั่งรักเหมือนกัน เพราะพระเอกเคยพูดกับนางเอกว่า ถ้าหากว่านางเอกอะถูกในประเทศแล้วก็พระเอกคงจะต้องไปลักพาตัวนางเอกมาที่อาณาจักรของพระเอก ซึ่งเป็นเรื่องที่สนุกนะคะ มีภาค1แล้วก็ภาค2ด้วย อยากให้ทุกคนไปติดตามดูค่ะ เป็นอีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ เรื่องนี้ยังไม่จบนะคะ แต่ ก็ยังสนุกอยู่ดีค่ะ อยากให้ทุกคนไปติดตามนะคะ